โปเกมอนโกรายสัปดาห์ประจำวันที่ 17-23 มีนาคมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอย้อนไปที่สัปดาห์ก่อนหน้าก่อนนะครับ ก็คือเกมเพิ่งประกาศรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมมานะครับของอาเชนกิจกรรมอาเชนมาวันที่ 16 นะครับบ่าย2ถึง5โมงเย็นก็ถ้าเป็นวันที่ลงคลิปกิจกรรมนี้ก็จะยังไม่เริ่มนะครับโปเกมอนป่าก็มี 2 ตัวครับโอมาไนท์กับคาบูโตะงานวิจัยจากสาวให้รางวัลเป็นอาเช่นนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 ตัวนี้จะเพิ่มโอกาส raid shiny นะครับ ก็สามารถเจอ shiny 3 ตัวนี้ได้ง่ายขึ้น XP 2 เท่าจากการปาเข้าวงนะครับ แล้วก็ XP 2 เท่าจากการปาบอลโค้ง แล้วก็จะมีงานวิจัยจำกัดเวลาแจกนะครับ ที่มีรางวัลเป็นให้จับอาเช่น 40 ตัวนะครับ แล้วเราสามารถซื้องานวิจัยจำกัดเวลาเพิ่มได้นะครับ ราคา 39 บาท ได้จับเพิ่มอีก 40 ตัวครับ ก็ถ้ามันจะไม่ได้ shiny ก็ให้มันรู้ไปนะครับ โดยทั้ง 3 ตัวนี้ไม่มีประโยชน์ครับ PVP ไม่เก่ง ตีบอสก็ไม่เก่งนะครับ สะสมอย่างเดียวพอครับ ทีนี้ก่อนที่จะมาถึงกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับ ก็สำหรับคับฝูนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนน่าจะได้ไดนาแม็กคับฝูมาแล้วนะครับคับฝูในปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถแปลงร่างไปเป็นเออร์ชีฝูได้นะครับ เพราะว่าเกมยังไม่อนุญาตนะครับ ต้องรอให้เกมอนุญาตก่อนนะครับ เราถึงจะเจอปุ่มแปลงร่างแล้วก็สามารถแปลงร่างได้ครับ ต่อมานะครับสำหรับสเกลเดอร์นะครับตัวที่เป็น Community Day สรุปตัวนี้สามารถเอาไปเล่น Ultra League กับ Master League ได้นะครับ ด้วยท่าเร็ว Incinerate ท่า Charge Torch Song แล้วก็ Shadow Ball นะครับ แล้วก็ต่อมา Dynamax Raikou นะครับ เป็นตัวตี Dynamax ธาตุไฟฟ้าอันดับ 3 นะครับ ด้วยท่าเร็ว Thunder Shock นะครับ ซึ่งพอท่าเร็วเป็นไฟฟ้าท่า Max จะกลายเป็น Max Lightning นะครับ หรือว่า Dai Thunder สำหรับอันดับที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น Gigamax Toxtricity ครับ ที่ปล่อยในช่วง Go Wild Area ปีที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็รอเกมเอากลับมาให้ตีแล้วกันครับ อันดับที่ 2 ตอนนี้เป็น Dynamax Zapdos นะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็เป็น Dynamax Raikou ครับ ต่อมากิจกรรมภายในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มกันที่บอสเหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์นะครับยังเป็นทาปูโคโค่กับเมกาสแวมเพิร์ดก็จะอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 22 มีนาครับ แล้วก็ทาปูโคโค่จะได้รับท่า Nature Madness ตอนที่จับนะครับทาปูโคโค่ก็ตามนี้เลยครับธาตุไฟฟ้า Fairy ตี raid ธาตุ Fairy ได้แต่ว่าจัดอันดับไม่ได้เพราะว่าไม่มีธาตุเร็วที่เป็นธาตุ Fairy แล้วก็ที่อย่างที่แนะนำไปถ้าใครมีเอนาโมลัสกับเซอร์เนียสก็ปั้น 2 ตัวนั้นดีกว่าครับ ตัวนี้ขั้นต่ำ2คนนะครับ หลักๆที่แนะนำก็จะเป็นดินกับพิษครับ ตัวต่อมาเมกาสแวมเพิร์ดนะครับแพ้พืช 2 เท่านะครับตี raid ธาตุดินอันดับ 10 แล้วก็ธาตุน้ำอันดับ 2 นะครับ ตัวนี้ขั้นต่ำ1คนนะครับถ้าใช้โปเกมอนธาตุพืชเก่งๆ แต่ว่าถ้าใครไม่ค่อยได้ปั้นโปเกมอนแนะนำให้ใช้คนเยอะกว่านี้นะครับซึ่งหลังจากวันที่ 22 นะครับหลัง 10 โมงจะกลายเป็นฮีทรันกับเมกาพินเซอร์ครับโดยเมกาพินเซอร์กับฮีทรันจะอยู่ถึงวันที่ 31 มีนานะครับสำหรับฮีทรันนะครับตัวนี้เป็นไฟเหล็กนะครับแพ้ดิน 2 เท่าต่อสู้น้ำ CPIV 100นะครับ2145 แล้วก็ 2681 เอาไปเล่น Master League ได้ครับด้วยท่าเร็ว Fire Spin ท่าชาร์จ Magma Storm แล้วก็ Iron Head ตัวนี้ร่างธรรมดาตี raid ไม่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าใครมีร่าง Shadow ร่าง Shadow ตี raid เก่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ขั้นต่ำใช้ 2 คนนะครับแนะนำใช้โปเกมอนธาตุดินดีที่สุดต่อมาเมกาพินเซอร์นะครับเป็นธาตุแมลงบิน แพ้หิน 2 เท่าไฟฟ้า น้ำแข็งไฟบิน CPIV 100นะครับ1690 แล้วก็ 2113 ครับตัวนี้ตี raid แมลงอันดับ 2 นะครับด้วยท่า Fury Cutter ท่าชาร์จ X-Scissor ขั้นต่ำคนเดียวครับถ้าใช้โปเกมอนธาตุหินหรือว่าใช้เมกาเลควาซ่านะครับตัวนี้ก็จะอยู่ไปจนจบสัปดาห์ครับต่อมาไข่ Shadow นะครับ Shadow Regice ครับก็ตี raid น้ำแข็งอันดับ 13 นะครับมาทุกวันเสาร์อาทิตย์ขั้นต่ำ5คนนะครับก็คือถึกแต่ใช้งานไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ตีเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็มาวันเสาร์อาทิตย์ครับเดือนมีนาคม แล้วก็กิจกรรม Festival of Color นะครับในวันจันทร์จะจบตอน 2 ทุ่มนะครับใครยังไม่ได้ Shiny Bruxish ก็ลองไปหาดูได้นะครับจนจบ 2 ทุ่มวันจันทร์ Max Battle นะครับมันที่ 17-24 จะเป็น 4 ตัวนี้ครับมีตัวใหม่คือเชนซีนะครับสำหรับ Max Monday ก็จะเป็น 6 โมงถึง 1 ทุ่มวันจันทร์นะครับแล้วก็เป็นของเชนซีซึ่ง Dynamax เชนซีนะครับตัวนี้จะกลายเป็นตัว heal ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็น่าจะดีเกือบที่สุดของเกมแล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ท่า heal หรือว่าท่า Max Spirit นะครับปริมาณการฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับ HP ของผู้ใช้นะครับก็คือที่ Max Spirit Level 1 จะฟื้นฟู 8%ของ HP ผู้ใช้ที่ level 3 ก็จะมากถึง 16% ของ HP ผู้ใช้ ยิ่งตัวที่ใช้ HP เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่ง heal แรงมากขึ้นนะครับซึ่งเชนซีตัวนี้ heal แรงมากๆนะครับเพราะว่าเลือดเยอะมากๆ ต่อมาชั่วโมงสปอตไลท์นะครับทุกวันอังคาร6โมงถึง1ทุ่มสัปดาห์นี้เป็นเชลเดอร์นะครับ Stardust 2เท่าจากการจับ ซึ่งเชลเดอร์นี่สุดยอดมากเลยนะครับตัวหนึ่งให้ Stardust 1,000 แล้วก็ถ้าเจอ boost อากาศก็คือเป็นฝนตกจะได้ 1,250 ซึ่งชั่วโมงสปอตไลท์มีโบนัส Stardust 2เท่าจากการจับทำให้ตอนที่เราจับในสัปดาห์นี้นะครับเชลเดอร์1ตัวจะให้ Stardust 2,000 แล้วก็ถ้าช่วงนั้นฝนตกก็จะกลายเป็น 2,500 แล้วก็ถ้าเราเปิด Star Piece เข้าไปจะกลายเป็นตัวละ 3,000 เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราโชคดีช่วงนั้นฝนตกก็จะกลายเป็น 3,750 ซึ่ง 1 ชั่วโมงนี้จะเป็น 1 ชั่วโมงที่ให้ Stardust เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าใครว่างก็เล่นซะนะครับแล้วก็ต่อมา PVP เปลี่ยนวันพุธนะครับตอนตี 4เป็น Master League แล้วก็ Score Cup 1,500นะครับต่อมากิจกรรมวันพุธนะครับ Deep Depth นะครับเริ่มตอน 10 โมงนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการเปิดตัว Shiny กุ้ง Lobster นะครับแล้วก็เปิดตัวโปเกมอนใหม่หมาจิ้งจอก โดยตัวนิดกิจนะครับสามารถแปลงร่างไปเป็นทรีวัลได้นะครับด้วย candy 50 เม็ดซึ่งใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมเอามาบอกอีกทีนึงนะครับต่อมาโปเกมอนป่าก็ตามนี้เลยครับซึ่งโปเกมอนใหม่ก็จะเกิดในโปเกมอนป่าด้วยนะครับแต่ว่าจะเกิดยากนิดนึงตัวในนี้ที่แนะนำนะครับยกเว้นตัวหมาจิ้งจอกก่อนนะครับตัวแรกเมอร์โครครับแปลงร่างไปเป็นฮันช์โครตัวนี้เอาไปตี raid ธาตุบินอันดับ 14 นะครับด้วยท่า Peck แล้วก็ Sky Attack ตัวต่อมาจะเป็นสนีเซลนะครับแปลงร่างไปเป็นวีวาลตี raid น้ำแข็งอันดับ 12 นะครับแต่ว่าถ้าใครมีร่าง Shadow ปั้น Shadow ดีกว่านะครับต่อมาฟรูลิชตัวเมียนะครับสีชมพูแปลงร่างไปเป็นเจเลเซนตัวเมียสีชมพูเอาไปเล่น Great League Ultra League ได้ครับด้วยท่าเร็วเฮกซ์ท่า Charge Surf แล้วก็ Shadow Ball ตัวนี้ PVP เก่งมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่งได้รับ buff มาโบนัสนะครับระยะฟักไข่เหลือครึ่งเดียว เพิ่มโอกาสเจอ Shiny Cruncher หรือว่ากุ้ง lobster นะครับไข่ 7 โลให้โปเกมอน 4 ตัวตามนี้ครับก็เป็นโปเกมอนใหม่ด้วยนะครับต่อมางานวิจัยจำกัดเวลานะครับแจก candy คับฝู 10 เม็ดนะครับช่วงนี้กิจกรรมแจก candy คับฝูเยอะนะครับให้ชิ้นส่วนเรดาร์แก๊งล็อกเก็ต1อันนะครับเจอโปเกมอนในกิจกรรมแล้วก็ Stardust 2เท่าจากการจับถ้าเราทำงานวิจัยจำกัดเวลานี้เสร็จนะครับแล้วก็จะมีงานวิจัย 39 บาทขายนะครับให้ที่ฟักไข่ซูเปอร์ 2 อัน Star Piece 1อัน ให้เจอกุ้ง lobster กับนิเกตกิจกรรมนี้อยู่จนจบสัปดาห์นะครับ ไปจบอีกทีวันจันทร์ถัดไป ต่อมาชั่วโมงตีบอสนะครับเป็นทาปูโคโค่ครับ แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมซ้อนอีกทีนะครับตอนวันเสาร์นะครับจะเป็น Community Day นะครับของโทโทไดหรือว่าวันนี้โนโกะตอนบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับโบนัสนะครับระยะฟักไข่เหลือ 1 ใน 4 นะครับรัวอยู่ 3 ชั่วโมงเครื่องหอมอยู่ 3 ชั่วโมง Snapshot เป็นวานิโนโกะนะครับแล้วก็งานวิจัยจากเสานะครับให้เจอโทโทไดนั่นแหละครับ Stardust แล้วก็ Great Ball ซึ่งสำหรับโทโทไดนะครับสามารถแปลงร่างไปเป็นเฟอร์ราลิเกเตอร์ได้ แล้วก็ถ้าเราแปลงร่างช่วงวันที่ 22 มีนาบ่าย 2 ถึง 29 มีนาตอน 4 ทุ่มนะครับเฟอร์ราลิเกเตอร์ที่แปลงร่างจะได้รับท่า Hydro Cannon นะครับซึ่งอันนี้เป็นท่าที่ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะครับโดยเฟอร์ราลิเกเตอร์นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับโดยร่าง Shadow นะครับถ้าใครมีนะครับตัวนี้ตี raid ธาตุน้ำอันดับ 10 นะครับด้วยท่าเร็ว Water Gun ถ้าชาร์จ Hydro Cannon แล้วก็ทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ร่าง Shadow สามารถเอาไปเล่น Great League กับ Ultra League ได้ครับด้วยท่าเร็ว Shadow Claw ท่าชาร์จ Hydro Cannon แล้วก็ Ice Beam นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมนะครับวันอาทิตย์นะครับเป็นวันตี raid Mega Absol ตอนบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับโดยสำหรับ Absol นะครับหลังจากเริ่มกิจกรรมนี้นะครับจะสามารถเรียนรู้ท่าใหม่ครับ Brutal Swing ซึ่งจะทำให้ Absol แล้วก็ Mega Absol ตีบอสเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับก็สำหรับโบนัสในกิจกรรมนี้นะครับบัตรตีบอสสีส้มฟรี 5 ใบนะครับรวมเป็นทั้งหมด 6 ใบ เพิ่มโอกาสเจอ Shiny Absol จำกัดการตีไกล 20 ครั้งนะครับตั้งแต่วันที่ 23 นะครับตอน 7 โมงเช้าจนถึงวันจันทร์ที่ 24 นะครับตอน 10 โมง งานวิจัยแบบจำกัดเวลาให้ Stardust 10,000 นะครับแล้วก็ให้ Stardust เพิ่มขึ้น 1,000 ครับจากการตี raid กิจกรรมนี้มีตั๋วขายนะครับราคาก็น่าจะประมาณ 99 บาทครับให้บัตรตีบอสใต้ยิมเพิ่มอีก 8 ใบนะครับรวมกับโบนัสเดิมก็จะกลายเป็น 14 ใบนะครับเพิ่มโอกาสได้รับ Rare XL Candy นะครับจากการตี raid XP เพิ่ม 50%จากการตี raid แล้วก็ Stardust 2 เท่าจากการตี raid ครับสำหรับ Mega Absol นะครับตัวนี้เป็นธาตุมืดครับแพ้ต่อสู้แมลง Fairy CPIV 100นะครับ1443 แล้วก็ 1805 กรณี boost สกะตัวนี้ตีธาตุมืดอันดับ 3 นะครับด้วยท่าใหม่ Brutal Swing แล้วก็ใช้ท่าเร็วเป็น Snarl ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในธาตุมืดแล้วนะครับ แต่เหตุผลที่ตัวนี้ตีแรงที่สุดแต่ว่าไม่ใช่อันดับที่ 1 นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเปรียบเทียบ Mega Tyranitar กับ Mega Absol ให้ดูนะครับ โดย Mega Tyranitar ปัจจุบันเป็นอันดับ 1 นะครับ แล้วก็ Mega Absol เป็นอันดับ 3 ซึ่งท่าเร็วของทั้ง 2 ตัวตามนี้เลยครับ ทีนี้สิ่งที่ใช้วัดนะครับว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่อย่างแรกก็คือ DPS นะครับว่าทำ damage ต่อวินาทีได้เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ Mega Absol ก็จะเยอะกว่านะครับ ต่อมาคือ TDO นะครับหรือว่า Damage Over Time ก็คือ damage ทั้งหมดที่สามารถทำได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Mega Tyranitar ทำ damage ได้เยอะกว่า Mega Absol เกือบ 3 เท่าเลยนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่า Mega Tyranitar สามารถยืนปล่อยท่าชาร์จได้นานกว่า Mega Absol ครับเลยสามารถทำ damage ได้เยอะกว่า ซึ่งสุดท้ายก็จะมีการคำนวณคะแนนออกมานะครับ ก็กลายเป็นว่า Mega Tyranitar ชนะ Mega Absol ไปในคะแนนรวมนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ Gameplace นะครับ ลิงก์ก็อยู่ทางด้านบนนะครับ ก็พอคะแนนรวมเยอะกว่าทำให้สุดท้ายแล้ว Mega Tyranitar ก็ได้อันดับ 1 ไปนะครับ เพราะว่าตีแรงอย่างเดียวไม่พอนะครับ ถ้ายืนปล่อยท่าชาร์จได้ไม่นาน เราก็ต้องมาเสียเวลาชุบอีก ซึ่งมันก็จะกินเวลาตีบอสไปนะครับ แล้วก็ต่อมาแอปโซธรรมดาก็ ดีดขึ้นมาเป็นอันดับ 14 นะครับด้วยท่าเร็วเดียวกันกับเมกาแอปโซครับขั้นต่ำ1คนนะครับใช้โปเกมอนต่อสู้เป็นหลัก แล้วก็ก่อนจากกันขอขอบคุณสมาชิกช่องรายเดือนทุกคนจากใจจริงเลยนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนกันนะครับการที่ทุกคนเลือกเป็นสมาชิกก็ช่วยให้ผมมีกำลังใจแล้วก็สามารถสร้างคอนเทนต์ได้ต่อไปนะครับต้องขอบคุณจริงๆครับซึ่งถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกได้ในช่อง YouTube นะครับโดยสิทธิประโยชน์นะครับในปัจจุบันก็จะมี 3 ข้อนะครับก็จะเป็นอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้กับ member ในไลฟ์หรือว่าวิดีโอก่อนนะครับแล้วก็คุณจะได้ดูวิดีโอทันทีที่ผมทำเสร็จแล้วก็ลงไปนะครับก็อย่างสุดท้ายก็ได้เพิ่มเพื่อนครับในเกม Pokemon Go ก็เดี๋ยวผมชวนตีบอสเรื่อยๆนั่นแหละมีบัตรตีไกลไว้ก็พอนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมีสุ่มแจกรางวัลเฉพาะ member นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เดี๋ยวผมใส่เข้ามาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Pokemon Go ในสัปดาห์นี้ครับถ้าใครอยากเป็นสมาชิกช่องก็สามารถสมัครได้ใน YouTube นะครับรวมถึงคนที่ดูใน TikTok ด้วยนะครับถ้ามาสมัครใน YouTube ได้ก็จะถูกกว่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ